สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับรายการ Cyber Channel จะมาสอนวิธีการนะครับ กดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ โดยกดเงินผ่านตู้ ATM นะครับของธนาคารธนชาตนะครับ ผ่านแอป TMB touch นะครับของธนาคารทหารไทยนะครับ หรือว่า TMB นะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยว่า ทำไมกดเงินข้ามธนาคารได้ด้วยนะครับ ตอบเลยนะครับ สามารถกดได้นะครับ เพราะธนาคารทหารไทยหรือว่า TMB นะครับกับธนาคารธนชาตนะครับ จะรวมเป็นธนาคารเดียวกันนะครับ คาดว่านะครับจะรวมกันแล้วเสร็จนะครับ ประมาณปี 2564 นะครับ หลายๆท่านก็อาจจะทราบแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ หากท่านใดมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินธนาคารใดธนาคารหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้ทั้ง2ธนาคารเลยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในที่นี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับ กดเงินไม่ใช้บัตรนะครับ โดยผ่านตู้ ATM ของธนาคารธนชาตนะครับ ผ่านแอป TMB touch นะครับของธนาคารทหารไทยนะครับ มาดูวิธีการกันได้เลยนะครับ1นะครับให้ท่านเปิดแอป TMB touch ขึ้นมานะครับ แล้วทำการล็อกอินนะครับ หรือว่าเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ 2นะครับ ให้ท่านกดตรงคำว่าถอนเงินนะครับ 3นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านกดตรงคำว่ารับรหัสถอนเงินนะครับ 4นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามา ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านใส่จำนวนเงินนะครับ ที่ท่านจะถอนนะครับ ถอนได้สูงสุดนะครับ 20,000 บาทต่อวันนะครับ เมื่อท่านใส่จำนวนเงินเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดตรงคำว่าถัดไปนะครับ 5นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านนะครับ กดคำว่ายืนยันนะครับ 6นะครับ เมื่อท่านเข้ามาท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ให้ท่านใส่รหัสผ่านของท่านนะครับ รหัสในที่นี้นะครับก็คือรหัสผ่านที่ท่านเข้าสู่ระบบล็อกอินเข้าแอป TMB ตอนแรกนะครับ 7นะครับ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านของท่าน ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ ให้ท่านรับรหัสกดเงิน 4 ตัวนะครับ หรือว่า 4 หลักนะครับ รหัสนี้นะครับจะมีอายุการใช้งานนะครับ 30 นาทีเท่านั้นเองนะครับ หากท่านยังไม่ได้ทำรายการกดเงินนะครับ รหัสดังกล่าวนะครับ จะยกเลิกอัตโนมัตินะครับ ให้ท่านนะครับนำรหัส 4 ตัวนี้นะครับ ไปที่ตู้ ATM นะครับ ของธนาคารธนชาตนะครับ เมื่อท่านมาถึงตู้ ATM ของธนาคารธนชาตแล้วนะครับ 1 นะครับ ให้ท่านนะครับ กดตรงคำว่า ถอนเงินสดไม่ใช้บัตรนะครับ 2 นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ ให้ท่านกรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ เบอร์โทรศัพท์ในที่นี้นะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านได้ลงทะเบียนกับธนาคารทหารไทยเอาไว้นะครับ หรือว่า TMB นะครับ เมื่อท่านกรอกหมายเลขโทรศัพท์เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดตรงคำว่ายืนยันนะครับ 3 นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับให้ท่านใส่รหัส 4 ตัวนะครับ ที่ท่านได้มาจากแอป TMB touch เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วกดคำว่าถูกต้องนะครับ แล้วรอรับเงินได้เลยนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ